สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ คลิปนี้มี สาม ประเด็นเดือดชี้ชะตาฟุตบอลไทย เรื่องแรกเกมตัดสินเข้ารอบเปิด Head to Head ไทยดวลจีน สถิติกดดันสุดๆ แต่เกมนี้ไม่มีคำว่าถอยต้องชนะสถานเดียวเท่านั้น เรื่องที่สอง แฟนบอลมีเสียว เปิดโฉมเป้าชี้ขาดไทยพบจีน อาหรับสองนัดติดคอนเน็กชั่นอาบัง เรื่องสุดท้ายอนาคตช้างศึกยอดโค้ช ยู ยี่สิบ เล็งเรียกภูมิระพีนายด่านปริษัทจากญี่ปุ่น ทั้งหมดนี้ครับเดือดจริง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ชี้ชะตาเข้ารอบ Head to Head ไทย ยู ยี่สิบสาม ดวลจีน ยู ยี่สิบสาม สถิติกดดัน แต่เกมนี้ไม่มีคำว่าถอย บอกเลยครับว่าเกมนี้ไม่ธรรมดาห้ามพลาด แต่มันคือเกมที่ตัดสินว่าช้างศึก ยู ยี่สิบสาม จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และคู่ต่อสู้คือทีมที่สถิติเจอกันแล้วไทยยังไม่เคยชนะเลยแม้แต่นัดเดียว ศึกใหญ่ระดับทวีป เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบหก รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม ดี ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับ นำโดยธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล โค้ชวัง พบกับทีมชาติจีน ยู ยี่สิบสาม นะครับ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามอัลซาบับคลับสเตเดียม ถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport ห้า นัดหลังสุดของไทยนะครับ ที่พบกับจีน แพ้ สาม เสมอ สอง ชนะ ศูนย์ นัด ผลการแข่งขันย้อนหลังนะครับ สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า จีนเสมอไทย ศูนย์ประตูต่อศูนย์ อุ่นเครื่อง สิบ ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า จีนชนะไทย สองประตูต่อหนึ่ง อุ่นเครื่อง ยี่สิบหก มีนาปี สองพันยี่สิบสอง ไทยแพ้จีน สองประตูต่อสี่ ดูไบครับ เก้า พฤศจิกายน ไทยแพ้จีนไป หนึ่งประตูต่อสอง อุ่นเครื่อง และ สิบสาม ตุลาคมครับ ปี สองพันสิบแปด จีนเสมอไทยไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ อุ่นเครื่อง ตัวเลขมันฟ้องครับ จีนข่มอย่างชัดเจนในอดีต แต่ฟุตบอลมันไม่ใช่วิชาคณิตศาสตร์นะครับ สถิติเก่าไม่ได้เตะลูกสุดท้ายแทนเรา สิ่งที่ไทยมีตอนนี้คือทีมเวิร์กที่ดีขึ้น แนวรับมีวินัยกว่าเดิม ตัวรุกเริ่มกล้าเล่นกล้าเสี่ยง เกมนี้จีนรู้แน่ว่าแค่ไม่แพ้อาจจะพอ แต่ไทยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินหน้าใส่ คาดการณ์นะครับ ถ้าไทยคุมอารมณ์ได้ไม่พลาดง่าย กล้าเล่นในพื้นที่สุดท้าย บอกเลยครับว่าเกมนี้มีสิทธิ์หักสถิติเดิมได้จริง แต่ถ้ายังเสียบอลง่าย กลัวจังหวะปะทะ เกมรุกขาดความเด็ดขาด จีนจะเล่นง่ายขึ้นทันที และแฟนบอลแหละครับ คิดว่าเกมนี้คุณเชื่อว่าช้างศึก ยู ยี่สิบสาม จะล้างอาถรรพ์จีนได้ไหม หรือคิดว่าสถิติมันแรงเกินที่จะฝืน คอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ คอนเน็กชั่นอาบัง งานเข้าอีกแล้ว เปิดโฉมเปาชี้ขาดไทยพบจีน อาหรับสองนัดติด ชี้ชะตาช้างศึก บอกเลยครับว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่เตะกับจีน แต่ต้องเตะกับความกดดันทั้งสนาม เพราะอยู่ๆนะครับ เอ เอฟ ซี ส่งเปากาตาร์มาชี้ขาดอีกแล้ว อาหรับสองนัดติด งานนี้แฟนบอลมีเสียวอย่างแน่นอน โดยสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียนะครับ หรือว่า เอ เอฟ ซี แต่งตั้งทีมงานผู้ตัดสินจากกาตาร์มาทำหน้าที่ในเกมนี้แบบยกชุด รายชื่อผู้ตัดสินประเด็นร้อนสำคัญเลยครับ ผู้ตัดสินหลัก อับดุลลาอัลมารี เคยเป่าในทัวร์นาเมนต์นี้มาแล้วหนึ่งนัด เลบานอนแพ้เกาหลีใต้สองประตูต่อสี่ เคยตัดสินเกมไทยหนึ่งครั้งในปี สองพันยี่สิบสาม ไทยชนะมาเลเซียหนึ่งประตูต่อศูนย์ ไม่เคยตัดสินเกมของจีน ยู ยี่สิบสาม มาก่อน ผู้ช่วยผู้ตัดสิน จูมาโมฮัมเหม็ด อัลบูชาอิด และคาเลดคาลาฟ วี เอ อาร์ คามิด โมฮัมเหม็ด อัลมารี กาตาร์ พูดกันตรงๆเลยนะครับ เปาอาหรับไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่พอมาในเกมแบบนี้ เกมที่ไทยต้องชนะสถานเดียว ทุกเสียงนกหวีดมันมีผลหมดครับ จังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ ฟาวล์นอกกรอบ จุดโทษ ใบเหลืองใบแดง และล่าสุดนะครับ เป่าหยุดเกมแบบงงๆ เกมนี้สมาธิห้ามหลุดอย่างเด็ดขาดครับ เพราะถ้าเถียงหรือหัวร้อนอาจจะเข้าทางเกมทันที คาดการณ์นะครับ ถ้าไทยคุมอารมณ์ได้ เล่นให้ชัดไม่เปิดช่อง ไม่พึ่งดวงกับ วี เอ อาร์ โอกาสชนะยังเปิดกว้าง แต่ถ้าเกมตึงแล้วไปพลาดเรื่องวินัย บอกเลยครับว่าเปานี่แหละจะกลายเป็นประเด็นทันที เงื่อนไขเดียวของช้างศึกนะครับ เกมนี้ไทยต้องชนะเท่านั้น ไม่มีเสมอ ไม่มีลุ้นผลคู่อื่น เพื่อเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้าย และแฟนบอลแหละครับ คิดว่าเปากาตาร์จะเป็นกลางพอไหม หรือเกมนี้ไทยต้องชนะให้ขาดแบบไม่ต้องพึ่งดวงเท่านั้น คอมเมนต์มาคุยกันครับ ฮือฮาวงในบอลไทย ยอดโค้ช ยู ยี่สิบ เล็งเรียกภูมิระพีลุยศึกใหญ่ แต่ควรเร่งหรือค่อยเป็นค่อยไป บอกเลยครับ ชื่อของเด็กคนนี้ดังเร็วเกินอายุจริงๆ จากสนามมัธยมปลายญี่ปุ่นนะครับ สู่กระแสทีมชาติไทยชุดเยาวชน คำถามคือถึงเวลาแล้วจริงไหม หรือควรค่อยๆปั้นไม่รีบใช้ มีกระแสรายงานว่ากุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ นะครับ เตรียมเรียกตัวภูมิระพี สิริบุญญากุล ในด่านดาวรุ่งจากคาชิมะกาคุเอ็น เข้ามาอยู่ในแผนงานของทีมชาติไทยชุดเยาวชน แม้ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ชื่อที่ถูกจับตาคุมทีมคือ สิริศักดิ์ยอดญาติไทย หรือว่าโค้ชโต่ยครับ ภูมิระพีเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์นะครับ เป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้ลงเล่นรอบชิง ฟุตบอลมัธยมปลายชิงแชมป์แห่งชาติญี่ปุ่นนะครับ ครั้งที่ หนึ่งร้ ร้อยสี่ แม้จบด้วยตำแหน่งรองแชมป์แต่ผลงานส่วนตัวยืนระยะเกมใหญ่เฝ้าเสาต่อหน้าแฟนบอลหลักหมื่นสภาพจิตใจนิ่งเกินวัยทำให้ชื่อของเขานะครับถูกวางไว้ในลิสต์ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบ ชุดใหม่ตรงนี้พูดแบบแฟนบอลที่หวังดีเกินนะครับภูมิระพีมีของจริงสูงกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรเล่นบอลด้วยเท้าได้เปิดเกมจากหลังเท้าดีอ่านเกมฉลาดแต่เขายังอยู่ในช่วงพัฒนาไม่ใช่แบกทีมการเรียกติดทีมชาตินะครับถ้าเป็นเพื่อเก็บประสบการณ์เรียนรู้ระบบซึมซับเกมระดับอาเซียนอันนี้เห็นด้วยเต็มที่ครับแต่ถ้าจะเร่งให้เป็นมือหนึ่งอัดความคาดหวังเกินไปอันนี้ต้องคิดดีๆคาดการณ์นะครับเส้นทางที่สวยที่สุดของภูมิระพีตอนนี้คือเล่นให้กับคาชิมะกาคูเอ็นต่อติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนแบบค่อยเป็นค่อยไปเก็บระดับอาเซียนเอเชียแล้วค่อยคิดเรื่องเจลีกอาชีพเต็มตัวไม่ต้องรีบดังขอแค่ดังแล้วยืนยาวและแฟนบอลแหละครับคิดว่าภูมิระพีควรถูกดันขึ้นเร็วแค่ไหนควรเรียกติดเพื่อเรียนรู้หรือควรรอให้พร้อมกว่านี้ก่อนขอแบบหวังดีต่อน้องไม่ใช่กดดันคอมเมนต์มาคุยกันครับ เรามาปิดท้ายกันที่นางหงาส่งกำลังใจถึงโค้ชวังกำชับให้ระวังเรื่องใบแดงนางหงาคาราวานหรือสุรชัยจันทิมาธรศิลปินนักร้องแต่งเพลงชื่อดังส่งสารถึงโค้ชวังก่อนลุยชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มนัดส่งท้ายที่จะเจอกับทีมชาติจีนล่าสุดนะครับนางหงาคาราวานได้ส่งข้อความถึงโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ก่อนลุยรอบแบ่งกลุ่มเกมสุดท้ายว่าพูดตรงๆนะวังน้องรักนัดแรกที่แพ้ออสซี่สองประตูต่อหนึ่งพี่ไม่เสียใจเลยยกเว้นใบแดงที่เราโดนนัดที่สองเจออิรักเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งขอชื่นชมด้วยใจจริงอย่าโดนใบแดงอีกนะพึงระวังนี่ก็เป็นการส่งสารนะครับถึงโค้ชวัง แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ